ครับผมชื่อนาย Tanakit Tipweng ครับ อายุ 19 ปีบริบูรณ์ครับ หน้าอาจจะดูแก่หรือสุขุมไปหน่อยก็เถอะนะ อาศัยการศึกษาอยู่ที่คณะสารสนเทศการสื่อสาร สาขาการสื่อสารดิจิมอน ที่มหาลัยแม่โจ้ครับ ชอบถ่ายภาพครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าถ่ายรูปครับ แล้วก็ชอบที่สุดเลยก็คือการถ่ายวิดีโอครับผม ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนังเอ่ยถ่ายสารคดีเอ่ย เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าชอบไงครับ ล้อเล่นครับ
Yes, okay, okay.
เพราะเวลาที่ได้ทำงานพวกนี้นะครับ มันรู้สึกเหมือนแบบมีพลังพิเศษบางอย่างครับ เวลาทำงานนะ ก็แบบว่าทำแล้วมันแบบ ไม่เบื่อทำแล้วมันแบบตื่นเต้นท้าทายรู้สึกดีไม่หมกมุ่นสนุกมีความสุขคึกคักคึกขนองเร้าใจที่ได้ทำสนุกที่ได้ตัดต่อสุขที่ได้ถ่ายงานแบบนี้แหละครับโอเคครับคำถามที่ว่าทำไมถึงมาเรียนคณะสารสนเทศและการสื่อสารนี่นะครับก็ไม่ได้ไปเรียนคณะสถาปัตย์ไงเลยครับ ล้อเล่นครับ ก็เพราะว่าผมเนี่ยนะครับชอบเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายหนังสั้นอะไรนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่านี่แหละสายงานของเราในอนาคตในอาชีพของเรานะครับเพราะคิดว่า ถ้าเราได้เรียนแล้วเนี่ยมันต้องสนุกต้องมีความสุขตื่นเต้นท้าทายไม่เหงาไอ้พวกนั้นแหละครับ ทำให้ผมแบบอยากมาเรียนคณะนี้ครับเมื่อก่อนนะครับอยากจะเป็นอุลตร้าแมนคาโบเรนเจอร์สีนั่นสีนี้
ตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับ
ช่างภาพนั่นเองนะครับคิดว่าทำแล้วมันสนุกครับมีความสุขไปกับมันครับผมทำแล้วมันแบบ มันใช่เว้ยสายทางเรานี่วะแล้วแบบ มันไม่เบื่อครับก็เลย
มุ่งไปทางนี้ครับ
ฝากอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะครับชีวิตของคนเรานะครับก็เปรียบเสมือนการถ่ายทำนะครับ อยากจะทำอะไรให้มันสวยงามนะครับอยากจะทำหนังให้มันสวยงามนะครับแต่ทำไม่ได้ครับผมยังไงครับก็ต้องเรียนรู้ครับมันเพิ่มเติมครับเพิ่มประสบการณ์ครับเพื่อที่จะทำมันให้เป็นจริงนะครับแล้วก็สวยงามอย่างดั่งใจต้องการนี่ครับ ก็เหมือนกับตัวเรานั่นแหละครับ ที่อยากจะทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นสวยงามตามสไตล์ของแต่ละคนครับจึงต้องเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดครับอย่าหยุดอยู่กับที่ครับ เต็มที่ไปกับมันครับ กล้าที่จะก้าวออกไปสู่โลกใหม่ที่เจ๋งกว่า อย่าท้อแท้เมื่อเจอกับปัญหา เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าทุกปัญหามันมีทางออกเสมอครับ ขอแค่คุณ กล้าที่จะทำมันครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ชม VTR แนะนำตัวของผมครับ มาจนถึงตอนจบนี้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ